สอง
โอเคนะ ก็สวัสดีกันด้วยในวันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft ก็มาขุดเหมืองต่ออันที่สองนะ โอเคก็
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ก็เริ่มเลยดีกว่า
เพราะว่า part แรกเอ้ยครั้งแรกอะเรายังยังไม่เสร็จ
แล้วเขาก็ห้ามอัพเกินห้าด้วย และซึ่งฉันเกลียดโชว์เวลมากๆ
โอ้ยแถวแถวนี้มี shovel ด้วย ที่ขุดทางเพราะ shovel เนี่ย ได้ท็อตมาด้วย
ก็มันเข้าตัววินเนอร์ไปตั้งนานแล้วไง
ไม่มี shovel แล้วดีใจ ขุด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 ไม่มี shovel แล้ว ขุดจนมืด โอ้โหเจอโอวัลติน
ลาวา โอตี้
เจอโอวัลติน
ตรงไหน
อย่าไปขุดนะ
ยังมีอยู่อีก โอ้ เกลียดที่สุดเลย
แถวแถวนี้ไม่มีแล้ว ข้างบนก็มีทาง
โจรตินตรงไหน ที่อุดอะนะ
เจอทานเจอทาน ระวังโอวัลติน
โอวัลตินตรงนี้เหรอ เออ เราว่านะ เราขุดขึ้นไปหน่อย
เขาบอกว่าได้ลาวาแต่พอเรามาขุดได้โอวัลติน ว่าไหม โอวัลตินเป็นอะไร
เจอเหล็กแก
มันเป็นเหมืองอะโอวัลตินนั้นอะ เราจะพูดว่าโอวัลตินเถอะลาวา ที่ขุดจะพังแล้ว ถ้าจะทำเชื่อจะได้ลองดูโอวัลตินมาของจริง
เกลียดโชเวลมากเลย
มันอดนะ มันขุดไม่ โอวัลติน โอ้ เอ๊ะมันแบบแจกเรา เจอเหล็กข้างล่างค่ะ
ช่างมันฮะ คุณขุดก็ขุดไปฮะ แล้วก็ระวังตกลาวาด้วยนะฮะ วินเนอร์น่ะ
ฮะ
ไปเหมืองเก่าดิ วินเนอร์ไปเหมืองเก่าหน่อย
ไปเหมืองหนึ่ง
เหมืองที่เราเคยขุดเหมืองเก่าอะ อุ้ยแบตจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวลองชาร์จไปเล่นไปต่อ เหมืองเก่า
เหลือห้าสิบสาม
เหมืองเก่า วินเนอร์อยู่ไหน
อยู่นี่
ไปเหมืองเก่าใช่ไหม
เออจะกำลังกำลังจะไป
พี่จะดูว่าไอ ว่ามันสุดตรงไหนตรงที่เราเคยขุด และแม่งก็แหลกชิบหายเลย หืมแหลกเหี้ยๆเลยเนี่ย
เหมืองเก่าอยู่ไหน
ก็ตอนที่เราขุดตอนนั้นน่ะ ที่มันมีอยู่สองทางอ่ะ ที่วินเนอร์เจอโอวัลตินอ่ะ
อืม หาหลุมเก่าไม่เจอ
โอ้
อ๋อหาเจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
วิ่งไปเลยดูว่ามันมันอยู่ตรงไหน ดูว่ามันสุดตรงไหนไง
เห็นชื่อไหม
ตรงที่วิ่ง เห็น
ขุดมาต่อเลย ตรงนี้ที่เจอโอนติน ลองขุดไป
ไหนว่าโอวัลติน กูไม่เจอเลย
ลองมาดูที่หลุมเหมืองเก่าเขาล่ะจะเจอโอวัลติน <laughs> จะเจอแหละ
โย่ <laughs> เราจะขุดข้างบนดู จะหาลองขุดข้างอุ้ยเหี้ย
เจ็บ <laughs>
มาเข้ามาข้างบนดิ เจอลาวาด้วย เจอลาวาจริง
นั่นไงบอกแล้ว
ๆมาดูข้างบนดิ มาข้างบนเยย อย่าผลักกูตกนะ
<laughs> มันผลักไม่ได้
หมายถึงว่าอย่าตีกู ต้องกดชิปไว้ฮะเพื่อความปลอดภัย เราจะขุดรอบๆลาวากัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ ของเยอะไหมน่ะ ของเยอะไหม
โอ้
ของเยอะไหม
ฮะ
ของเยอะไหม
เยอะอยู่
อุ้ยเหี้ย
<laughs> ช่วยเก็บไว้หน่อย
มันตกลาวา
อ้าว
หรือเปล่า
สวยแล้วไง
เหลือแค่ไม่กี่อย่างเอง เหลือแค่สามอย่าง
No โอ้โห ชีวิต ทำทนมาก
อุ้ยเหี้ยเกือบตก เหี้ยเกือบตกลาวา สัตว์
หลุมเมืองเก่าช่วยเก็บให้หน่อย
เก็บให้แล้ว โชคดีที่กด shift ไว้อยู่นะเนี่ย
เขากดชิปแล้วมันแบบ
ถ้าไม่กด shift นี่ตายแน่ๆ ก็มันบั๊กเหมือนพี่ไง ของพี่ก็เคยเป็น ซึ่งเราไม่เจอเพชรเลยนะฮะ เจอ redstone <laughs> ก็ดีแล้ว โอเค เราต้องขุด ขุดเพื่อความปลอดภัย อุ้ยเชียใช้ที่ขุดผิด เออโอ้ย ไม่ตก โอเค เย่
โอ้โหโปเกมอนอยู่บนหัวเจ๊แทนแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้ว
เฮีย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  เกือบเกือบเกือบ
<laughs> เห็นแล้ว อะไรไหมอ่ะ เห็นไฟในนั่นไหม ไม่รู้อะไรไหมโอเค อ้าว แล้วก็ไหม้ต่อ <laughs> มันเป็นบั๊ก
จะดีรอแล้ว
มันเป็นบั๊กอะไรอ่ะ เห็นมันไหม้ไหม้ไหม้แล้ว
ไม่รู้ดิ
<laughs> ส่งจะได้เป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะ เย redstone เจออีกแล้วยู
No ชีวิตรันทดมาก ชีวิตของข้ารันทดมาก ตกลาวา
Swim in lava
โอ้ no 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 no
ทำไม swim in lava อีกแล้วเหรอ
no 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 no
Swim in lava เหรอ
เบื่อ <laughs> ตกลาวา
อะไรวะ ทำไมมันไม่เขียนว่าตกลาวาวะ ว่า swim in lava
เขาเขาตกลาวาแล้วก็ขึ้นมาได้
อ๋อ
<laughs>
เป็นไง
อยู่ข้างบนห้องนะ
เป็นไง ชอบไหม <laughs> ซึ่งวันนี้ก็จะไม่อัดเยอะ ถ้าไม่เจอเพชรก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยอัด part หน้าต่อ
ปล่อยมันไป
อันนี้ก็ อันนี้ part ที่ห้าแล้วนะคะ part ที่ห้าแล้ว
ปัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเราถูกเอื้อจัง
โอ้ยที่ขุดพัง วันหนึ่งอัดห้า part นะคะ
part part ที่หกก็
เป็นวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ
อือฮึ รออีกหน่อยนะครับเนี่ยวันพรุ่งนี้เอง
เราก็ไม่รู้ว่าไม่มีกำหนดนะคะ ว่าจะเอากี่ part แล้วแต่นะคะ ก็ก็จะ
เราจะเอาเรามีกำหนดอยู่นะห้าสิบ part อะ
มันเยอะเกินนะคะ คุณวินเนอร์
เอาสามสิบป่ะล่ะ
มันเยอะเกินเหมือนกัน
เอาสามสิบเนี่ย
ซึ่ง ก็ถ้าใครรู้ว่าจะให้เอากี่ part ก็มาคอมเมนต์บอกเลยนะคะ นี่แหละง่ายๆค่ะ
เอาเอาสามสิบเนี่ย
ไม่เอาให้ท่านผู้ชมเขาคอมเมนต์บอกดีกว่าว่าจะเอากี่ part
อือ
นะคะ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะจะเอากี่ part
อย่าเพ้อไปตกนะครับ อย่าเพ้อ
ถ้าตกนี้ร้องไห้เลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมบอกว่าหนึ่งร้อย part
หนึ่งร้อย part ก็บอกว่าไม่เอาค่ะ มันเยอะเกินค่ะ <laughs> มันเยอะเกินค่ะ อัดไม่ไหวค่ะ เพราะหยุดแค่สี่วันนะแก ก็ถ้าวัน
เอาเสาสุดท้าย
วันเสาร์ และถ้าวันเสาร์นะคะ ก็ ใครมาวางวะ อีวินเนอร์วางทำไมวะ ก็ถ้าวันเสาร์นี่ก็จะอัดเช้ากลางวันเย็นเลย
โอ้ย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 โอ้
อีกแล้วเหรอ เอ๊ะได้แล้ว ได้เจอ redstone อีกแล้วไอ้สัตว์
ทำไมกดชิปแล้วมัน กดชิปแล้วเดินขอบขอบลาวาแล้วมันตกลาวาไม่ไม่รู้อ่ะมันเหมือนกับ
อืม
มันเหมือนกับ
อุ้ย น้องเปอร์น้องเปอร์
ยูเบอร์
น้องเปอร์ ไม่ปิดเลย เจอน้องเปอร์ทีนี้ปิดเลยฮะ จังหวะนี้ ขอปิดเลยนะคะ กลัวน้องเปอร์ คือพอเดี๋ยวพอน้องเปอร์มาปุ๊บ แล้วพอเรา เราไปปุ๊บ บุ้ม ท่านผู้ชมคะ เราเจอของบางอย่างค่ะ ซึ่งไม่หาจะเจอได้ในที่ยาก ว้าวเพชร
ไหนอะ
เย็ด เย็ดเด้เช็ดโด เพชร โอ้ กี่เม็ดวะ <laughs> เชดโด เพชร หกเม็ด กวนตีนกูแล้ว เย
หกเม็ดก็แบ่งกันสามเม็ดไง
้ รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้เพชรมาหกเม็ดนะคะ ก็บอกว่าถ้าไม่เจอเพชร นี่หรือว่าถ้าเทพเจ้าจะช่วยเราไว้อะ <laughs> เย้
โอ้โหหลุมเหมือง
เทพเจ้าช่วยเราไว้ เย็ดเด้อู้หูกู happy จังเลย โอ้ยเหี้ยเกือบตก
หลุมเหมือง
เกือบตกลาวาแล้ว
เห็นเพชรฝั่งนู้นอีกเพราะว่าแมปไม่โหลดก็เลยเห็นเพชรฝั่งนู้นอีก
ฟังนะ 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 เดี๋ยวพี่จะไปขุด ขุด redstone แป๊บ
ไกล
ไกลเหรอ ไกลไงก็ไปอะ
<laughs> ล้อเล่น
ไกลหรือไกลกันแน่
<laughs>
เจอหรือไม่เจอกันแน่
หาไม่เจอเลยอะแต่รู้อย่างเดียวมองทะลุเจ็ดให้ได้ <laughs> บอกว่าแมปไม่โหลด
ซึ่งอันนี้เป็นหลุมเหมือง และสรุปวินเนอร์เจอเพชรปะเนี่ย
ไม่เจอเดี๋ยวขอหาสแกนกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่า
สแกนช่วยดูหน่อยนะฮะคุณวินเนอร์
เจียม
ตายไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เรามาอ่านเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เอ้ยไม่เกี่ยว
แปดเก้าสิบ
สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ดครั้ง โอ้คุณวินเนอร์นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทุยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่งานกีฬาสีนะ เป็นงานไมน์คราฟฮะ <laughs> งานไมน์คราฟ
งานไมน์คราฟก่อกู้โลก
ซึ่งเราเจอเพชรมาหกเม็ดนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก จังหวะนี้ชอบมากค่ะ อู้มันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมาตลอด เราอยากเจอมาตลอด เช็ดเด้ คือเมื่อกี้ต้องขอโทษนะคะที่ปิดมอนต่อหน้าต่อตา เจอน้องเปอร์ปุ๊บอยากปิดเลย เพราะมันเกลือ เดี๋ยวไม่ใช่น้องเปอร์เดินมาปุ๊บสู้ไม่ได้ บุ้ม ตกลาวาตาย แอะ เคลียร์ของเลยฮะ จังหวะนี้
ออกก่อนแป๊บนะ
แมปไม่โหลดเหรอ
อ๋อจะเข้าเซิร์ฟผิด เฮียมันจะเข้าเซิร์ฟนี้ เข้าเซิร์ฟผิด <laughs> เมื่อไหร่จะได้เซิร์ฟดีๆมา
เออที่ขุดพัง อือฮึ อือฮึ โอเค อัปโหลด
เอาเข้า
ลบลบลบ
เข้าไม่ได้
โอเคก็
เข้าแล้วทุก
คลิปนี้ ก็
เอ๊
น้อยก็เจอเพชรแล้วนะคะ ก็จะไม่อัดอีกแล้ว แล้วก็เสียตกลาวาชิบหายเลยนะ แล้วก็จะไม่
แล้วจะ
ไม่ เดี๋ยวเราก็ถ้าว่างๆก็จะมาขุดเหมืองต่อนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็ยังติด
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบาย วินเนอร์อย่าขวางนะ พี่จะตบ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เย้
จังจังหวะนี้เนื้อ